สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ เรื่องที่ครูหน่อยจะสอนก็คือส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ อ่ะค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ครูหน่อยอยากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนเมื่อครั้งที่แล้วกันค่ะ ครั้งที่แล้วครูหน่อยสอนเรื่องการเปิดแล้วก็การปิดโปรแกรม Paint ไปนะคะ เราไปทบทวนกันค่ะ เด็กๆคะเรามาทบทวนวิธีการเปิดแล้วก็การปิดโปรแกรม Paint กันนะคะ ง่ายๆเลยวิธีแรกนะคะ เราจะหาไอคอนโปรแกรม Paint ที่หน้าจอนี้ค่ะ หน้าเดสก์ท็อปนะคะอ่ะคุณหน่อยเจอแล้วนะคะ วิธีการก็คือเอาเมาส์ไปชี้ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกก็คือการกดเมาส์สองครั้งติดกันนะคะอ่ะก็จะได้โปรแกรม Paint ขึ้นมา วิธีการปิดค่ะ ง่ายๆเลยเด็กๆสังเกตที่มุมบนด้านขวามือนะคะ เราเอาเมาส์ไปชี้ค่ะ มันจะมีเครื่องหมายกากบาท แล้วพอเด็กๆเอาเมาส์ไปชี้มันจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งค่ะ โปรแกรมก็จะปิดเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีที่สอง เอาเมาส์ไปชี้ที่ไอคอนแว่นขยายเนี่ยนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า Paint ค่ะ P A I N T อ่ะ พิมพ์ยังไม่จบเลยขึ้นมาแล้ว และเด็กๆก็เอาเมาส์ไปชี้ที่โปรแกรม Paint นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ โปรแกรมก็จะเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปวิธีการปิดเหมือนเดิมเลย มุมบนด้านขวามือเอาเมาส์ไปชี้ค่ะ ขึ้นเป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดงนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ โปรแกรมก็จะปิดแล้วนะคะอ่ะง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ จบไปแล้วนะคะกับการทบทวนการเปิดแล้วก็การปิดโปรแกรม Paint นะคะ ทีนี้เราจะไปเริ่มเรียนเรื่องของส่วนประกอบของโปรแกรม Paint กันค่ะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนประกอบอย่างแรกค่ะเด็กๆก็คือ Title Bar ค่ะ Title Bar หน้าตาเป็นยังไงอ่ะเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ Title Bar อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ครูหน่อยเอาสี่เหลี่ยมสีแดงวงไว้นะคะ ให้เด็กๆเห็นชัดๆ ก็คือหมายถึงเป็นแถบชื่อของโปรแกรมนะคะ หรือว่าเป็นชื่อของงานที่เราได้ ทำอยู่นะคะ เขาเรียกว่า Title Bar ค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอย่างที่สองนะคะ เขาเรียกว่าเมนูบาร์ค่ะ เมนูบาร์หน้าตาเป็นยังไง อ่า แบบนี้นะคะ ไม่ใช่อย่างเดียวกับเมื่อกี้นี้นะคะ ดูที่คุณหน่อยเอาสี่เหลี่ยมนะคะ สีแดงวงไว้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าเมนูบาร์ เมนูบาร์ก็คือจะแสดงเมนูคำสั่งของโปรแกรมนั่นเองนะคะ ในโปรแกรม Paint นี่ก็จะมีอยู่สองเมนู หนึ่งก็คือเมนู Home นะคะ และสองก็คือเมนู View นะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอย่างที่สามนะคะ เขาเรียกว่า ribbon นะคะ ribbon คืออะไร นี่ค่ะ ตรงที่คุณหน่อยเอาสีแดงวงไว้นะคะ ribbon ก็คือแถบเครื่องมือปุ่มคำสั่งต่างๆค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ แถบเครื่องมือที่เป็นปุ่มคำสั่งเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ในริบบอนเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ครั้งต่อไปว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอย่างที่สี่ค่ะเด็กๆ เขามีชื่อเรียกว่าปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะอยู่ตรงนี้นะคะที่ครูหน่อยเอาสีแดงวงไว้ เด็กๆจำได้ไหมตอนที่เด็กๆปิดโปรแกรม Paint นะคะครูหน่อยบอกว่าให้เด็กๆดูที่มุมบนด้านขวามือจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายกากบาทนั้นก็คือเอาไว้สำหรับควบคุมการทำงานก็คือการปิดโปรแกรมนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือเอาไว้สำหรับการย่อหรือว่าไอการขยายนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือสำหรับยุบยุบโปรแกรม Paint ลงมานะคะต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอย่างที่ห้านะคะเด็กๆ เขาเรียกว่าพื้นที่การทำงานค่ะ พื้นที่การทำงาน นี่ค่ะใหญ่มากเลยที่คุณหน่อยเอาสีแดงวงไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเปรียบเสมือนกับกระดาษ เอ สี่ ก็คือเราจะวาดหรือว่าจะทำงานบริเวณนี้นะคะ สีขาวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอย่างสุดท้ายค่ะ เขาเรียกว่ามุมมองย่อขยายนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะอยู่ที่มุมขวาเหมือนกัน แต่อยู่ด้านล่างค่ะ เด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเครื่องหมาย ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ ก็คือถ้าเราอยากให้งานของเราเล็ก เราก็คลิกที่เครื่องหมายลบ ถ้าอยากให้งานของเราใหญ่นะคะ เราก็คลิกที่เครื่องหมายบวกได้ค่ะ เขาเรียกว่ามุมมองย่อขยายนะคะ แต่ถ้าเป็นขนาดปกติก็คือเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะมาถึงสรุปค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint จะมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาโปรแกรม Paint นะคะ อย่างแรกเลย Title Bar นะคะ เด็กๆสังเกตด้วยนะ อย่างที่สองค่ะ Menu Bar อย่างที่สามค่ะ Ribbon อย่างที่สี่ค่ะ ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงาน อย่างที่ห้าค่ะ พื้นที่การทำงาน และอย่างที่หก มุมมองย่อขยายนะคะ เด็กๆทบทวนด้วยนะคะ ไม่ยากค่ะ สุดท้ายค่ะเด็กๆการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆเขียนส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่ครูหน่อยสอนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูหน่อยยกตัวอย่างให้ดูอ่ะอย่างแรกเลยครูหน่อยก็จะเขียนว่า Title Bar เขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าข้อไหนมีภาษาอังกฤษเด็กๆก็เขียนลงไปด้วย แต่ถ้าข้อไหนไม่มีก็ไม่ต้องเขียนภาษาอังกฤษนะคะสองค่ะ Menu Bar สามค่ะ Ribbon สี่ ห้า และหก ให้เด็กๆดูคลิปนะคะ แล้วก็ตอบคำถามครูหน่อยนะคะ สุดท้ายเลย อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็ขอจบบทเรียนไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ